สวัสดีค่ะโบตั๋นนะคะ วันนี้นะคะโบตั๋นกำลังจะไปอัพความสวยค่ะ เพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยยกกระชับนะคะ โดยการทำหัตถการที่เรียกว่า Hifu นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นการทำ Hifu ครั้งแรกในชีวิตของโบตั๋นเลย คือบอกเลยว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะ ซึ่งเจ้าโปรแกรม Hifu ที่พูดถึงเนี่ยมันจะทำให้หน้าของเรายกกระชับทำให้หน้าดูเรียวขึ้น แล้วก็ทำให้กรอบหน้าชัดขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่โบตั๋นต้องการมากๆตอนนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปทำสวยที่เมโกะบีฟิลคลินิกกันเลยค่ะ
지금 이 순간을 놓치고 싶진 않아. 너도 나와 같다면 내 앞에 머릿결이 휘날리는 그 향기에 기분이 좋아서 너의 그 사랑이
เอาละค่ะ ตอนนี้โบตั๋นก็ถึงเมโกะบีฟีลคลินิกสาขาสยามสแควร์แล้วนะคะ ก็โบตั๋นเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถประจำทางหรือว่ารถไฟฟ้าก็ได้นะคะโบตั๋นขอแนะนำให้คนที่ใช้รถส่วนตัวเนี่ยไปจอดรถที่ เอ็ม บี เค Center ก่อนนะคะ แล้วก็เดินข้ามสกายวอล์กมานิดเดียวก็ถึงคลินิกแล้วค่ะ แล้วก็โบตั๋นสำรวจรอบๆนะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ สีสันสดใสถ่ายรูปสวยด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นโซฟานะคะ ที่จะใช้ให้ลูกค้านั่งรอ แล้วก็มีน้ำดื่มบริการ มีนิตยสารให้อ่านด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำ Hifu ที่ห้องด้านโน้นกันเลยค่ะ โบตั๋นก็นอนอยู่บนเตียงแล้วนะคะ ในห้องทำหัตถการนะคะ ก็เดี๋ยวจะพี่เขาจะคลีนหน้าให้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
영원하길 지금 이 순간을 놓치고 싶
ก็คลีนหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะทำการยิง Hifu ให้เลยนะคะ โดยไม่ได้โปะยาชา ซึ่งโบตั๋นลองก่อน ถ้าเกิดไหวก็จะยิงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆ ทางคลินิกเขาก็มีการโปะยาชาให้ก่อนนะคะ แต่ว่าขอลองแบบสดกันนะไอ้ที่รู้สึกคือชั้นที่ลึกลงไปแบบลึกมาก
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเหมือนเวลาเราเสียวฟันปี๊ดขึ้นมาแต่ว่าเป็นแค่บางช็อตนะคะ ที่เรารู้สึกเยอะ อันนี้ข้างหนึ่งใช้เวลาทำประมาณกี่นาทีคะ
ก็ส่วนใหญ่ประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ
อ๋อ แล้วมันเป็นพลังงานที่มันทำไมหน้ามันถึงแบบว่ากระชับขึ้นอะได้อะค่ะ
อ๋อ ตัวนี้มันจะเป็นพลังงานคลื่นอัลตราซาวด์นะคะ มันจะเข้าไปลงชั้นผิว
ค่ะ
ก็คือเราจะมีหัวหลายระดับ หัวที่ใช้ยิงเป็นหัวยกกระชับจะลงชั้นกึ่งกึ่งกล้ามเนื้อค่ะ
อืม
อ่า ชั้นล่างสุด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกกระชับอย่างเดียวเลย แล้วก็จะมีหัวสลายไขมัน นั่นก็คือหัวสามมิล ก็จะขยับชั้นขึ้นมาอีก
อืม อืม
Hifu ก็คือมันกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของผิว พอผิวมันอักเสบมันก็จะกระตุ้นคอลลาเจนขึ้นมาเองเป็นธรรมชาติของมัน
อืม อืมแล้วอย่างนี้เราต้องกลับมาทำบ่อยแค่ไหนคะ
อ่า ก็ทุก สี่ถึงหก เดือนนะคะ เพราะว่า Hifu อยู่ได้ประมาณเต็มที่เลย หก เดือน
อืม
อ่า
แล้วอย่างนี้แบบ คือเมื่อก่อนน่ะฉีดโบท็อกซ์ <laughs> แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นอันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ต้องฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายมันต่างจากโบท็อกซ์ยังไงคะ
ค่ะ มันต่างกันตรงที่ว่าโบท็อกมันทำงานโดยการแบบอ่าในส่วนของมัดกล้ามเนื้ออ่าส่วนตัวเนี้ยจะเป็นงานผิวเป็นงานยกกระชับจะแก้ปัญหาคนละอย่างกัน
อืม อืมคนละชั้นกันใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืมแล้วอย่างเอ่อ Hifu นี่เราทำบ่อยๆมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
ส่วนใหญ่ไม่มีผลนะคะ
ก่อนทำนะคะโบตั๋นดูหน้าตัวเองแล้วก็ให้พี่ช่วยดูด้วยคือแก้มข้างเนี้ยจะใหญ่กว่าข้างนี้เพราะโบตั๋นรู้ตัวว่าโบตั๋นเป็นคนเคี้ยวข้าวข้างนี้ข้างนี้มันก็เลยจะใหญ่กว่าแต่เนี้ยนะคะดูพอทำสองข้างนะเดี๋ยวโบตั๋นทำหน้านิ่งๆให้ดูคือข้างนี้หายไปเลยอ่ะ Oh my god love มากเลยค่ะโอเคค่ะตอนนี้พี่เขาจะเปลี่ยนหัวใช่ไหมคะเมื่อกี้เป็นหัวอะไรคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เป็นหัวยกกระชับนะคะจะเน้นการยกอย่างเดียวส่วนตัวเนี้ย
อืม
หัวสามจะเป็นหัวลงชั้นไขมันกระตุ้นคอลลาเจนก็จะอยู่
อืม โอเคค่ะไปทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเงยหน้าขึ้นเยอะๆเลยค่ะโอเคนะคะเริ่มนะคะ
날이 좋아서 같이 걷고 싶어요
หัวที่สองอันนี้นะคะก็จะอุ่นกว่าอันเมื่อกี้ก็จะไม่จี๊ดแต่จะเป็นแนวแบบเหมือนเมื่อยอ่ะเหมือนเวลาเราอ้าปากค้างนานๆแล้วมันเมื่อยกรามอะไรแนวๆนั้นอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการทำความสะอาดตัวเจลออกนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีเคาน์เตอร์ให้เราแต่งหน้าก่อนกลับด้วย เพราะเดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่ต่อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงเคาน์เตอร์เนาะ สวยเชียวละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำ Hifu ครั้งแรกในชีวิตของโบตั๋นเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะ คือจะมีแบบเจ็บจี๊ดๆนิดเดียวเป็นแค่บางช็อตเท่านั้นนะคะ แล้วก็พี่ๆ specialist นะคะ บริการดีมาก แล้วก็ใจเย็นมากนะคะ คือจะค่อยๆยิงไปทีละช็อตตึ๊ดๆๆๆแต่ว่ายิงแบบไม่จำกัดช็อตเลยนะคะ ในราคาเพียง สามพันเก้าร้อย บาท ถือว่าเป็นการทำ Hifu ที่ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะโบตั๋นประทับใจมากแล้วก็คิดไม่ผิดเลยค่ะ ที่เลือกมาทำ Hifu ที่นี่นะคะ บอกเลยว่าไม่เสียชื่อแบรนด์แน่เมโกะคลินิกแล้วค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวโบตั๋นจะไปถ่ายคลิปเพิ่มนะคะ หลังจากวันนี้อีก เจ็ด วัน เพื่อมาดูผลกันว่ากรอบหน้าของโบตั๋นหน้าเรียวขึ้นไหม หน้าเล็กลงขนาดไหนนะคะ เพราะว่าโบตั๋นเนี่ยได้ทำการถ่ายรูปรอบทิศทางของใบหน้าไว้แล้วนะคะ แล้วมาดูกันว่าเปลี่ยนแปลงขนาดไหนค่ะ